ฮัลโหล ฮัลโหล ขอกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามาติดตามและรับชมกันด้วยนะครับ ก็อยู่ผมนะ TIGER TV ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาพูดถึงหนังเรื่อง F เก้า หรือ ฟาส เก้า ของเรากันนะ ที่ว่าเพิ่งเข้าโรงวันนี้เลย วันแรกเลยวันที่ ยี่สิบเอ็ด ผมก็เพิ่งไปดูมาวันนี้เลย ยี่สิบเอ็ด เมื่อรอบ รอบเวลาบ่ายสองสี่สิบห้าวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะ โรงสอง แถวนั่ง บี แปด เออ ไปดูมาวันนี้ รอมานานมาก ว่าปีที่แล้วจำได้เลยว่าว่ามันจะอีกวันหนึ่งจะเข้าแต่รัฐบาลประกาศเคอร์ฟิวประกาศปิดห้างก็เลยอดดู เลยต้องรอมาเป็นปีอ่ะวันหนังจะเข้าโห ก็เลยแบบเข้าแล้วไปเลยวันนี้ไปดูเลย เออ ไปดูรอบบ่ายสอง อืม ก็เดี๋ยวก่อนพูดถึงเนื้อหานะ คือคลิปเนี้ย ไม่มีสปอยนะ มีแค่แบบรีวิวว่าเป็นยังไงไม่มีไม่มีสปอยเลย จะไม่มีการสปอยเลย แต่คนยังไม่ดูนะไปดูได้เลย ผมคลิปนี้ผมไม่มีสปอยแน่นอน ก็ อ่า ความรู้สึกที่ไปดูหนังมาก็คือ ไม่ได้ดูหนังมาเป็นมาเป็นปี เออ ตั้งแต่ปีที่แล้วที่ว่าไม่ได้ดูหนังเลย เพราะว่าคืออ่าโควิด แล้วก็ประกาศปิดห้างด้วย แล้วบางทีก็อาจจะมีหนังเข้า มีบางช่วง เออ มันมีบางช่วงที่เปิดให้โรงหนังเข้า ดูหนังได้แต่หนัง แต่ว่าหนังมันไม่น่า มันไม่ได้หนัง หนังมันไม่น่าสนใจไง ผมเลยไม่ไปดูไง ไม่ชอบมันก็เลยไม่ไปดู มันก็รอหยุด จนมันหยุดมาเป็นปีเลย จนมันเนี่ยเรื่องเนี่ย เรื่องฟาส เรื่องที่ดูล่าสุด เออ แล้วก็วันที่สี่เดือนหน้าก็จะเป็นเรื่อง Eternal ของ Marvel อีกเรื่องนึงที่ไปดูด้วย Black Widow ผมไม่ได้ดู Black Widow ผมดูใน Netflix แล้ว อืม Black Widow ผมดู ไม่ใช่ Netflix ดิ อ่า ของ อะไร Disney เออ ใช่ ดูใน Disney แล้วของ Black Widow เออ เพื่อดูเรื่อง Fast แล้วก็วันที่สี่จะไปดูเรื่อง อ่า Eternal ของ Marvel เหมือนกัน อ่า ก็คลิปนี้ผมก็จะพูดถึงเรื่องของเรื่อง Fast นะ แต่ไม่มีสปอยแน่นอน แค่จะมารีวิวให้ฟังว่าเป็นยังไงมั่ง ก็ความรู้สึกที่ว่าไม่เข้าหนังมาลงมาหนึ่งปีนะ อืม อ่า คือวันนี้ที่ไปอะที่ลงอะตอนแรกเลย ไปก็เห็นคนเยอะนะ ตอนแรกคิดว่าคนมันจะน้อย แต่ก็คือไปคนก็เยอะหน้าโรงหนังยืนคนเยอะเต็มเลย ไปลง โอ้โห ไปลง เอส เอฟ นะ อ่า ที่สาขาเดอะมอลล์งามวงศ์วานของผมอะ ผมอยู่แถวนี้ไง อ่า แล้วทีเนี้ย โอ้โห ขึ้นไปชั้นมันอยู่ชั้นเจ็ด มันอยู่ชั้นเจ็ดใช่ไหม ใน ในห้างอะ ผมขึ้นไปก็โอ้คนเยอะมาก คนนั่งรอปุ๊บคนซื้อตั๋ว ตอนแรกผมก็ คิดว่าเออคนน่าจะดูไม่เยอะนะ ผมไปเปิดปุ๊บ เปิดที่หน้าไอจอที่มันจองคิวอะ ผมกดเลยฟาสรอบบ่ายสองสี่ห้ากดจิ้มปุ๊บ คนแบบหูไอแถวบนอะ ไอแถวที่เป็นแถวบนแถว A แถว B ลงไปอะ คนเต็มเลย แถว A นี่เต็ม แต่ว่ามันไม่ได้เต็มทั้งแถวนะ มันจะมีแบบเว้นว่างไง เออ เป็นเว้นว่าง เว้นเว้น ก็คือแบบหนึ่งที่เว้นสอง สองที่เว้นสอง แล้วหนึ่งวันนะสลับไปเรื่อยๆ เออ ผมก็ดูตอนแรกแถว A เพราะผมตอนแรกคือผมจะไม่เอาแต่ A แถว A อยู่แล้วเพราะว่าตอนนี้สายตาผมอะสั้นแต่เพราะว่าผมมองหน้าจอมันนานมากมองหน้าจอทุกวันจนสายตาผมเริ่มสั้นแล้วผมก็เลยแบบเออลดมาแถว B ก็ได้วะอาจจะดีขึ้นผมก็เดินแถว B มันมีที่ว่างอยู่สองที่ก็คือที่เล็บที่แปดแล้วก็มันที่ มันก็ชิดชิดชิดริมไปอีกอะผมไม่ชอบเออที่แปดก็ได้มันก็อยู่ตรงกลางดีเออผมก็เข้าไปนั่งสักพักหนึ่งก็ผมก็เข้าไปปุ๊บโฆษณาโฆษณาเริ่มเข้าอ่าโฆษณาก็เริ่มเข้าผมก็ดูโฆษณาไปเรื่อยๆดูโฆษณาดูโฆษณาไปเรื่อยๆดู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 ปุ๊บจนแบบนี่เราให้ฟังนะจนถึงเพลงที่ว่าต้องยืนถวายพระพรผมก็ยืนใช่ไหมยืนปุ๊บผมก็จังหวะแหละเอ้ยผมมองซ้ายขวาเอ้ยข้างๆสิบสิบเอ็ดมันว่างใช่ไหมผมก็แกล้งแบบไปจบปุ๊บผมก็ไปนั่งตรงที่สิบที่สิบไงเออเพราะมันว่างไงข้างๆไม่มีคนนั่งไม่มีคนซื้อตั๋วผมไปนั่งตรงที่สิบเลยตรงกลางจอโอเคได้แล้วว่าผมเป็นคนติดนิสัยแบบชอบนั่งกลางจอมากเลยเวลาผมเข้าโรงหนังผมชอบดูแบบกลางกลางจอไม่ชอบซ้ายขวาไม่นั่งอ่ะเออถ้าเกิดรอบไหนไปแล้วนะ ถ้าเกิดไม่ได้ที่นั่งอยู่ซ้ายขวานะผมจะข้ามผมจะดูผมว่าเออยอมดูรอบรอบไปจองรอบหน้าต่อดีกว่าเออยอมที่จะไม่ดูรอบนั้นเลยเพราะว่ามันนั่งวันนั่งกลางจอมันแบบยังไงไม่รู้ว่ามันไม่มันไม่แบบตรงกลางมันต้องแบบอันเนี้ยหันคอหันคอนิดนึงอ่ะแบบเนี้ยอืมแบบแบบ เออ เออต้องต้องแบบตรงกลาง แต่เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่มันนะเออที่อยู่อยู่กลางกลางไงเออก็โอเค นอกเรื่องไปเยอะแล้วนะแต่วันนี้ถ้าเกิดถามว่าในโรงคนเยอะไหมจากที่ดูนะจากที่เขาจัดไว้ให้อ่ะ เออถ้าเทียบกับถ้าเกิดเป็นโรงปกตินะถ้าเกิดมันเป็นเป็นโรงปกติอ่ะแต่ว่าไม่แบบว่าไม่มีแบบที่เว้นนะผมว่าคนก็ไม่เยอะมากหรอกแต่ว่าที่เห็นคนมันเต็มโรงเพราะว่าที่มันจัดแถวนึงมันไม่มีคนไงมันเลยทำให้คนกระจายไปทั้งโรงไงทั้งทุกแถวอ่ะมันเลยมีคนเยอะมันเลยทำให้ดูเหมือนเยอะแต่จริงๆก็ไม่ได้เยอะมากหรอกอืมก็ถือว่าปกติอ่ะเออโอเคแต่ว่าคนเมื่อนั่งเป็นแถวแถวไปว่าแถวแถวมันจำกัดประมาณ อ่าแปดถึงสิบคนนะถ้าไม่ผิดนะประมาณนั้นแหละอืมก็ โอเค เข้าเนื้อเรื่องกันดีกว่าเรื่องของหนังเราเรื่องไปเยอะแล้วโอเค เออก็จากที่ไปดูนะก็รอดูมานานเป็นปีแล้วก็ดูตัวอย่างมันมาสองทุกทุกทุกตัวอย่างเลยมาดูก็ตอนแรกก็พยายามเดาเนื้อเรื่องนะ อ่าพยายามพยายามเดาเนื้อเรื่อง ว่าเนื้อเรื่องมันจะเป็นยังไงพยายามดูตัวอย่างแล้วก็ทำเออเออแล้วก็มีคลิปที่ว่าทำเกี่ยวกับเจาะตัวอย่างด้วยก็ทำแล้วคลิปหนึ่งแต่คลิปนั้นที่ว่าโดนลิขสิทธิ์แต่ว่าคลิปโดนลิขสิทธิ์ก็ลบทิ้งไปแล้วเพราะโดนลิขสิทธิ์โอเคแต่คลิปนี้คงไม่โดนลิขสิทธิ์นะเพราะว่าอัดมาอัดเองไงไม่มีไม่ไม่เอารูปขึ้นอะไรเลยเพราะกลัวโดนลิขสิทธิ์อีก อ่าทีนี้ก็แต่ที่ดูนะตัวตัวอย่างปุ๊บแต่แล้วก็เดาเนื้อเรื่องไปสุดท้ายไปดูจริงๆอ่ะเนื้อเรื่องกับที่เดาไม่ตรงกันเลยนะที่ผมเดาผมเก็ตแต่ก่อนที่เขาดู เออไม่ตรงกันเลยมันคนละคนละขั้วเลยมีบางอย่างมีบางอย่างที่ตรงอืมก็ ถ้าเล่าวันนะความรู้สึกมัน ถ้าเกิดตัวอย่างก็ถ้าเกิดดูจากตัวอย่างก็รู้นะว่าเรื่องนี้ฮานจะกลับมาแล้วก็มีเดอะร็อกมารับบทเป็นพี่ชายของดอมใช่ไหมเนตตี้น้องสาวดอมก็กลับมาแต่ไบอันไม่กลับมาใช่ไหมแล้วก็ อ่า ไซเฟอร์ก็กลับมาแล้วก็ไม่มีลูกฮอปไม่มี ไอ้ไอ้ใครหนึ่งไอ้ไอ้คนนั้นไอ้ ไอ้ที่เจไอ้เจสันแสดงคือใครเออที่เจสันแสดงคนยังไม่กลับมาเออก็ ความรู้สึกตอนแรกนะเออแล้วก็มีพวกด้วยไอ้พวกไอ้ไอ้ทีมจากโตเกียวลิฟก็กลับมาเหมือนกันอ่ะเออจากที่ตัวอย่างที่รู้มานะเออถ้าเกิดใครติดตามข่าวตามตัวอย่างมาก็จะรู้เรื่องพวกนี้อยู่แล้วเนี่ยเออทีนี้ผมก็มาเดาเรื่องเนื้อเนื้อเรื่องต่อ แต่ที่เดาไว้อะก็ไปดูหนังมันคนมันก็คนละขั้วคนละเรื่องเลยคือไม่ตรงไม่ถูกทุกอย่างเลยอาจจะบางเรื่องที่ก็เออมันคล้ายๆมันก็ใกล้เคียงแต่มันไม่ตรงร้อยเปอร์เซ็นต์ไงเออก็ จากที่ไปดูนะอืมความรู้สึกผมอะตอนแรกดูไปได้มาสัก อ่าห้านาทีมั้ง ห้านาทีอ่ะเออรู้สึกว่าเรื่องเนี้ยมันเดินเรื่องเร็วมากเลยนะปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เดินเรื่องเลยมาถึงมันก็เข้าเข้าบท เออก็เหมือนทุกภาคที่เคยดูมันจะมีเนื้อเรื่องต้นปุ๊บทีนี้มันจะมีเหตุการณ์ทำให้เกิดว่าต้องทำไมต้องไปเกิดเหตุการณ์นี้ทำไมต้องไปทำภารกิจที่นี่ที่นี่ไงเออมันแต่ครั้งเนี้ยมันมันก็มีนะแต่ครั้งนี้มันจะเร็วกว่าคือมันแบบปุ๊บปุ๊บปั๊บไปเลยคือแบบเปิดห้าเรื่องเปิดห้านาทีปุ๊บเข้าเนื้อเรื่องเลยเข้าจะไปบู๊กันเลยอ่ะเออจะไปบู๊กันแล้วอ่ะแค่ห้านาทีเองผมว่าโอ้มันก็ ผมก็เออเนื้อหามันอาจจะแน่นนะมันจะมีแบบอะไรเยอะเนื้อเนื้อเรื่องเยอะมากเลยนะแล้วตัวละครมันก็มาเยอะเหมือนกันไงคิดว่ามันจะเดินแน่นเนี่ยเออปุ๊บไปตอนแรกผมก็สังเกตนะว่าเออเพราะว่าตอนเนี้ยในทีมอ่ะมันจะมีคนน้อยลงเพราะมันมีแค่ดอมเนตตี้แล้วก็อ่า อะไรอ่ะไอ ไอสองตัวไอไอนั่นแหละไอหัวละล้านอ่ะอีกสองคนแล้วก็มีผู้หญิงเป็นเด็กเกอร์คนก็มีห้าคนตอนแรกมีผมมีห้าคนผมมองเออมันก็ มันไม่มีฮอปแล้วไงว่าฮอปไม่ว่าเดอะด็อกบอกแล้วว่าจะไม่กลับไปเล่นเรื่องฟ้าแล้วแต่จะไปเล่นจะไปเล่นเรื่องฮอปแอนชอเอออีกคนคือชื่อชออะไรฮอปแอนชออีกคนเนี่ยที่เจสันจะเล่นมันจะ แสดงเป็นเป็นคนชื่อชออืมใช่นั่นก็ไปเล่นอีกจะไปเล่นเรื่องนู้นแล้วไงจะไม่กลับที่เราพูดนะจะไม่กลับเล่นเล่นเรื่องฟ้าแล้วอ่ะเออนี่ผมก็ดูไปว่าเออคนมันน้อยมันมันกลัวจะไม่สนุกเหมือนกลัวว่ามันจะไม่สนุกเหมือนเมื่อก่อนแล้วไงเพราะคนมันน้อยลงไงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งโอไบอันหรือว่าพอวอลเกอร์ก็ไม่อยู่แล้วด้วยไงมันกลัวว่าความสนุกมันจะหายไปนะตอนแรกก็คือกลัวมากเลยเหมือนกันจากที่ดูคะแนนมันก็คะแนนมันก็ไม่ค่อยไม่ค่อยดีแล้วไงหนังเรื่องเนี้ยก็คือคะแนนมันอ่ะไม่ดีทุกปีทุกภาคแต่รายได้มันสูงทุกภาคไงเออแต่ภาคนี้ผมกลัวรายได้มันจะไม่สู้ภาคเก่าไงเพราะว่า อืมแต่ที่ดูนะตอนแรกผมรู้สึกกลัวในใจนะพอดูไปห้าทีมันเข้าเรื่องเลยไวมาปุ๊บทีนี้ก็ไปทำภารกิจมันก็แบบ ดูภารกิจครั้งแรกไปดูภารกิจครั้งเนี้ยทุกครั้งที่ว่าเวอร์นะภาคห้าหกเจ็ดแปดเนี่ยดูว่าเออมันก็เวอร์นะแต่ครั้งนี้มันยิ่งเวอร์อ่ะเออมันทำให้รู้สึกว่าเออยิ่งดูแล้วมันเวอร์ไปไกล เออไปไกลมากจริงๆเวอร์มากๆเวอร์กว่าเก่าๆแบบอเวนเจอร์เลยคิดผมคิดว่าดูเป็นอุ้ยกูดูอเวนเจอร์อยู่หรือเปล่าตอนในโรงเออคิดว่าตัวเองดูอเวนเจอร์อยู่ในโรงเออแบบโอ้โห รับรถดึงรถดึงโซ่วันเนี้ยอือหือแบบกูดูอเวนเจอร์อยู่หรือเปล่าวะเออแบบนั้นเลยมันก็เวอร์นะเออแล้วมีฉากที่ว่าไอ้ โรมันเพียสเออจำได้ชื่อโรมันเพียสตัวดำหัวล้านโรมันเพียสมาพูดแบบเออเจอโน่นเจอนี่โดนยิงเขาไม่เข้าประมาณเนี้ยเออไม่มีแผลมาเนี้ยเออเขาพูดมีการพูดกัดตัวเองด้วยนะเออแบบตกจากรถโดนสูงก็ไม่เป็นไรเลยเออนั่นแหละก็เหมือนในฉากตัวอย่างที่มีฉากที่ว่าดอมโดดลงจากรถบรรทุกอะโดดลงแล้วกิ้งไม่มีแผลเลยความเป็นจริงมันต้องมีแผลมีเจ็บมีช้ำบ้างนี้ไม่มีเลยโหเออยิ่งอเวนเจอร์ผมบอกเลยตอนแรกอเวนเจอร์ยังมีเลือดออกยังตกมั่งนะแต่นี้ไม่มีเลยเออ ผมก็ไปดู แล้วก็อะไรกัน คือความหนังคือหนังมันเวอร์ขึ้นไงความยกระดับความเวอร์ขึ้นจากภาคเก่ามากเลยภาคเก่านะผมว่าห้าหกเจ็ดแปดอ่ะมันก็ยังแบบไม่ต่างกันมากนะระดับเดอะเกลมันอยู่ประมาณเนี้ยแต่ภาคเก้าเนี่ยมันมาแบบเนี้ย เออแบบฉากโหนสลิงโหนเชือกเป็นซาซาเนี่ยเนี้ยเออไอ้ไม่เหล็กนะผมไม่ผมไอ้ไม่เหล็กครับผม ผมไม่เท่าไหร่หรอกอืม ไอ้แม่เหล็กผมไม่เท่าไหร่โอเคมันเป็นเทคโนโลยีอันผมยอมรับยอมรับได้เรื่องแม่เหล็กดูดอะไรนะแต่ว่าเรื่องโหนเชือกเนี่ยความเป็นจริงผมคิดนะนะความเป็นจริงอ่ะถ้าเกิดเชือกอ่ะเกอร์มันก็เก่าแล้วไงผมว่าเชือกโอกาสขาดมันน่าจะมีนะลดน้ำหนักก็มันก็หนักด้วยแล้วมันก็เหวี่ยงแรงๆมันอ่ะตอนแรกผมคิดว่าเออน่าจะหักน่าจะขาดหรือเปล่าแต่เขามันน่าจะขาดนะจริงๆมันก็ไม่ไงแต่เออมันก็เป็นหนังอ่ะยอมรับได้เออหนังทำอะไรก็ได้ไงมันเป็นหนังใช่ไหมเออแล้วก็ความเวอร์แล้วก็ อ่า ความเนียนของการที่เอา ความเนียนที่เล่าว่าเออแปดภาคที่ผ่านมาพี่ชายดอมหายไปไหนนะ อ่าผมคิดว่าผมฟังแล้วผมก็ เออให้ผ่านเออมันโอเคมันคิดเนื้อเรื่องมาดีทำให้แบบฟังแล้วโอเคปล่อยผ่านได้เออยอมรับได้ในเรื่องเรื่องที่ว่าเออทำไมพี่ดอมพี่ชายดอมเอ้ยพี่ชายดอมหายไปไหนเออไอเจคอบหายไปไหน เออนั่นแหละผมยอมรับได้โอเคเนื้อเรื่องมันโอเคยอมรับได้อยู่แล้วก็อีกอย่างเรื่องที่ฮานหายไปไหนก็อันนี้ก็อืมผมโอเคฟังขึ้นให้ให้ก็ได้ให้ให้ให้ เออฟังขึ้นให้แล้วกัน เออให้เลยว่ะเรื่องมันยอมรับได้อยู่มันไม่ได้เวอร์มากไงตอนแรกคิดว่าจะเป็นแบบเออมัน เอาร่างไปชุบเอาแบบ robot ใส่กระดูกเหล็กอะไรแบบนี้ท้ายก็ไม่ใช่นะมันก็ไม่ได้ถึงขั้นนั้นเออเราคิดมากไปคือคิดมากเองคิดคิดไปไกลเองไงเออ ก็ให้เออไอเรื่องที่ว่าพี่ชายดอมหายไปไหนกับเรื่องที่ฮานกลับมาได้ก็ให้นะ ส่วน ความมันผมคิดว่ามัน drop ลงไป นิดนึงด้วยอาจจะติดเพราะว่าเออเราติดจากการที่เราเห็นดอมมีดอมอยู่ด้วยทำหนังมันบู๊ลงแต่ฉากนี้ในภาคนี้มันก็มีฉากบู๊เยอะขึ้นนะเหมือนไอ อ่า โดมันเพสน่ะเออมันก็บู๊มากขึ้นนะในเรื่องนี้มีฉากบู๊ของมันมากขึ้นนะแต่มันก็ดูบู๊แบบเวอร์ไปแล้วก็การดำเนินเรื่องมันก็ไม่เหมือนเดิมมันแบบตัดปุ๊บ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 มาเป็นตึ๊กตึ๊กตึ๊กอ่ะเออก็ดูแล้วมันก็เป็นฉาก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 ไปพยายาม ยังไง เคยอยากมีฉากนี้แล้วก็ใส่เข้ามาใส่ก็ใส่ใส่ใส่ก็ตัดไปปุ๊บปุ๊บอย่างเนี้ยเออผมว่าการดำเนินเรื่องมันก็แปลกขึ้นนะผมว่ามันผมก็เอออาจจะเป็นเปลี่ยนผู้กำกับไงเพราะว่าผู้กำกับคนนี้เป็นผู้กำกับคนเดียวที่ มาแสดงอ่าหนังเรื่องมากำกับเรื่องเรื่องฟาสสามอ่ะไอ้ลิฟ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 โตเกียวอ่ะเออนั่นแหละ อ่าแล้วก็ไอ้พวกที่ว่า อ่า อะไรอะที่ว่าเอาไอ้พวกนี้ด้วยไอ้พวกจากภาคเล็กโตเกียวกลับมาด้วยนะ เออ ผมว่ามันก็โอเคอยู่มันก็ทำให้มี อ่าอะไรเยอะขึ้นตอนแรกคิดว่าพวกนี้กลับมาจะมีบทบาทมากขึ้นนะแต่สุดท้ายมันมีแค่นิดเดียวเองเออมีแค่มาสร้างรถไอ้เจ้าจรวดนั่นเองเออ แล้วก็ฮานกลับมาก็โอเคนะยังดีที่ฮานกลับมาก็โอเคดีใจได้เห็นในตัวละครนี้เพราะชอบตัวละครนี้มากเลยมันดูมีอะไรมันมีดูมันมีดูดูมี character มี เออในตัวมันเดียเออมีเนี่ยมันมีน่าสนใจเออชอบเหมือนกันแต่ทีเซลทีเซลน่าจะตายจริงทีเซลคงไม่ได้กลับใช่ไหม แล้วก็ ความรู้สึกที่ดูนะก็ชอบยังสนุกเหมือนเดิมแต่รู้สึกว่าความสนุกมันลดลงแค่นั้นเองเออ อะไรอีกอะที่จะพูดกับหนังเรื่องนี้ อืมถามว่าอยากดูฟาสดูแล้วดูจบแล้วความรู้สึกนะ ก็ยังอยากดูฟาสสิบต่อเลยนะอืมก็อยากรู้เนื้อเนื้อเนื้อหาต่อมันยังไงไงเออสุดท้ายมันจบยังไงจะเป็นมันจะเป็นยังไงต่อก็อยากมันก็ทำน่าสนใจดูแล้วก็ไอฉากจบนั้นด้วยไอรถ อาร์ สามสี่ ใช่ไหมสีน้ำเงินน่ะเออตกลงใครขับเป็น เป็นโอไบอันหรือว่า ดอมเอ้ยไม่ใช่ดอมหรือว่าเจคอบเป็นคนขับมาแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นไบอันน่ะไบอันน่ะเออมาแน่นอนแต่ว่าเขาไม่ใช่แต่ เพราะว่าในเนื้อในหนังก็มีก็มีการพูดถึงไบอันอยู่เหมือนกันคือไบอันมันไม่ได้ตายคนที่ตายคือพอลวอลเกอร์คนที่แสดงรับบทไบอันเนี่ยแต่ในหนังอ่ะไบอันยังไม่ตายแต่โลกความจริงอ่ะพอลวอลเกอร์ตายไปแล้วรถชนใช่รถชนไฟไหม้ครอบตายจำได้เลยเศร้ามากตอนเห็นข่าวอ่ะเออแต่คิดว่าภาคสิบภาคสิบเอ็ดเพราะว่า ภาคสิบก็ทำแยกเป็นสองภาคใช่ไหม part part หนึ่ง part สองอ่ะเออตีว่าสิบสิบเอ็ดแล้วกันนะคิดว่าน่าจะมีฉากที่ไบอันโผล่มา ไม่สิบก็สิบเอ็ดอ่ะผมตีไว้เลยผมว่าน่าเป็นสิบเอ็ดฉากจบต้องโผล่ถ้าเกิดฉากจบทุกครั้งทุกภาคจะมีฉากเลี้ยงใช่ไหมกินสวดมนต์จับตัวได้สวดมนต์กินอาหารใช่ไหมผมว่าถ้าตอนสุดท้ายเป็นฉากปิดฉากของเป็นปิดฉากของเรื่องฟ้าจริงๆนะเพราะสุดท้ายอ่ะไบอันต้องโผล่มาถ้าไม่โผล่คือไม่ได้แล้วนะต้องโผล่มันต้อง เฮ้ยไบอันไม่มามันก็จะค้างคาเออผมว่ามันมันจบไม่สุดนะต้องมีไบอันโผล่มาด้วยถึงจะจบจะสมบูรณ์นะ เออ โอเคก็พูดมาเกือบทุกเรื่องที่อยากพูดนะเออก็เออนี่แล้วก็มีแบบฉาก มีบางฉากด้วยแบบทำให้นึกถึงพระฟาสภาคแรกนะผมดูเลยมีอยู่สองสามฉากนะที่ผมดูแล้วผมเออรู้สึกถึงฟาสภาคแรกว่ะเออมันเหมือนว่ามันเหมือนเหมือนมันเอาจากภาคแรกมาทำใหม่อ่ะเออเพราะฉากมันก็คำพูดอาจคล้ายๆกันด้วยแล้วก็ อ่าการอ่าบทบาทพวกนี้ก็คล้ายมันด้วยในหนังเออเหมือนฟาสภาคแรกเลยบางฉากที่ผมดูนะเออผมดูแล้วผมคิดถึงย้อนกลับไปชาร์จฟาสภาคแรกเลยเออก็ เดี๋ยวเราต้องรอดูกันต่อไปนะว่าเออมันเป็นยังไงสิบกับสิบเอ็ดนะต้องรอดูแต่ว่าถ้าถามว่าภาคนี้ผมให้คะแนนเท่าไหร่ผมให้ แปดจุดห้า จากเต็มสิบนะ แต่ปกติผมดูมาทุกภาคนะ ผมให้ผมให้มันแปดไม่แปดก็เก้าอ่ะ คือนับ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 แต่ภาคห้านะ เออ ภาคหนึ่งหนึ่งถึงสี่ผมไม่นับ โอเค เพราะว่าภาคหนึ่งสี่มันจะไม่เวอร์เขาภาคห้ามันยิ่งสี่หนึ่งกับสี่ประมาณนี้ไหมแล้วห้าอยู่ประมาณนี้ นี่เก้าขึ้นมานี่เลย เออ แล้วก็ไอฉากไอฉากรถไอไอฉากนั้นด้วย ไอรถจรวดบินอ่ะ เออ นั่นแหละ ตกลงมันเป็นเรื่องจริงนะ แต่ผมไม่บอกเรื่องจริงอะไร ผมก็ เออ ผมคิดคนน่าจะรู้แล้วว่าไอฉากรถไอไอรถจรวดอ่ะคืออย่างไร มันจะไปไหนทุกคนรู้อยู่แล้ว เออ สุดท้ายมันไปจริงๆว่ะ เออ เรื่องเนี้ย เออ ไปจนได้จากคนที่เขาแบบพูดล้อๆกันนะว่าฟาสฟาสจะไปอวกาศ พูดดูจนได้ อันนี้ถืออันนี้ถือว่าไม่สปอยว่าเออ มีคนหลายคนอาจจะรู้อยู่แล้วฟาสไปฟาสฟาสไปอวกาศจริงๆ เออ ก็โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็ไม่อะไรมากก็มาบ่นเกี่ยวกับหนังเรื่อง ฟาส เก้า หรือ F เก้า ให้ฟังกันนะ เออเดี๋ยวต้องรอดูว่า Fast สิบจะเข้าเมื่อไหร่ แต่อย่างตอนนี้รู้สึกว่ายังไม่เปิดกล้องยังไม่อะไรเลยนะ เพราะว่าโควิดด้วยแหละ อืม เข้าใจ โอเค ก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ผมจะมารีวิวรีวิวหนังนะ เออ แล้วก็หนังเรื่องต่อไปแน่นอน สี่ ตุลานี้ เอ้ย สี่ พฤศจิกายนนี้ก็คือเรื่อง อ่า เรื่องอะไรวะ Eternal เออ ของ Marvel ส่วน Black Widow ผมคงไม่รีวิวแล้ว เพราะว่าหนังคนดูเยอะแล้วไง โอเค แต่นี่หนัง Fast เข้ามาแรกก็เลยแบบรีวิวดีกว่า แต่บางคนก็อาจจะดูแล้วนะ เพราะมันมีใน มันมีภาคภาคอังกฤษให้ฟังอยู่ แต่ผมไม่ได้ไปดู เพราะว่าผมไม่อยากแปล แปลมันเหนื่อยไงเลยไม่แปลดีกว่า รอดูดีกว่า โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้กัน ถ้าเกิดใครดูแล้วชอบอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะ ว่าตอนนี้จะ สองพัน sub แล้วไง เออ โอเค ถ้าเกิดใครดูคลิปจบแล้ว มีอะไรแบบ ถ้าเกิดใครไปดูมาแล้วนะ แล้วเกิดมีอะไรอยากพูดคุยก็คอมเมนต์ในคลิปนั้นเลย เดี๋ยวผมจะพูดคุยกัน โอเค นะ นี่เขาไปดูมาแล้ว โอเค พูดเรื่องเสร็จเริ่มหอบแล้ว นี่ประมาณ สิบเจ็ด นาทีพอดี แล้วก็ใส่ แล้วก็ไปตัดต่อ แล้วก็ใส่อินเครดิตหน้าหลังก็จบแล้ว ก็คือพูดยาวๆไม่ตัดคลิปไม่อะไรเลยดีกว่า แนวผมเป็นแนวแบบนี้ เออ ตัดทำแบบยาวๆ เออ อาจจะมีตัดมั่งบางคลิปประมาณนี้ โอเค ก็คลิปนี้ก็ตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย